รอฉันรอที่หัวกระไดเมื่อไรที่เธอถูกใจขอเธอได้โปรดช่วยคล้องมาลัยเพียงฉันเพียงให้เธอมีใจต้องการพิสูจน์เพียงใดให้ฉันได้เป็นรักแท้ของเธอเอาไหมทองของใส่เธอแน่นอนอยากให้รักเราเป็นเหมือนพรไม่ทำเสน่ห์ใส่เธอสักตอนจะไม่เสียงกันหาคุณแมนสักกลอนไม่เอานะหน้าท้องอย่าได้คิดลิ้มลองให้ความรักของเราสองไม่จับจองเมื่อบันปลายเก่งมากเด็กๆ
เฮ้ยเพลงน่ารักมาก
คุณไอซ์ตอนนี้คุณเปลี่ยนตัวเองอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับผันตัวเป็นนักร้องจากที่เรียกได้ว่าปกติที่
ครับผม ครับ
เป็นเพลงแดนซ์ป๊อปแดนซ์ตอนนี้เป็นลูกทุ่งเต็มตัวแล้ว
pop dance pop dance ครับ โอ้โห กลัวขี้กากจะขึ้นหัวไม่ถึงขั้นลูกทุ่งครับเพราะว่าลูกทุ่งนี่คือเขาแบบระดับปรมาจารย์มากเหมือนเป็นไทยป๊อปที่ผสมกลิ่นของความเป็นไทย
เอา อ่า ครับ
เรียกว่าไทยนิยม
ไทยนิยม
อ่าไทยนิยมเหมือนผสมผสมความเป็นไทยเข้าไปในเพลงอะไรเงี้ย
โอ้ย มีน้องยดาเนี่ยเป็นนางเอกช่องเนี่ยไป featuring
ใช่ต้องบอกว่าโหแบบดีมากเลยได้น้องยดาครับน้องยดาคือนางเอกขวัญฤทัยนะครับมาเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอแล้วก็ร้องเพลง
ครับ อ่ะ
featuring ในเพลงเลยครับ
จริงมั้ย
featuring กันเลยในเพลงเลย
อันนี้ถือว่าดีมากๆวันนี้มาแข่งกันต่อเลยนะครับดูซิว่าพวกคุณจะสามารถบอกชื่อดาราจากภาพได้หรือไม่นี่คือซุปตามาเป็นภาพ
ครับ
ยกตัวอย่างให้เล่นกันก่อนเลยเพราะว่ามีคนมาใหม่ๆหลายคนสมมติผมขึ้นภาพนี้มาคุณนึกถึง ดาราคนไหนมาครับ
เบนเซ่โลฮาน
เบนแก่ทิศ เบญจทิศ
เบญจลาทิตเบญชลาทิศ
เบญจเทศ
เบนชลา
เบญชลาทิศ
เบนชลาทิศ เบนชลาทิศครับ
เฮ้ย นายนี่มัน
สุดยอด เป็นที่รู้จักของพวกคุณอยู่แล้วนี่เบน
พูดคำนั้นออกมา เก่งมากครับ
คือ ต้องเข้าใจนะมาบานฝรั่งนะนายฝรั่งอาจจะพูดภาษาไทยไม่ชัดโอเค
โอ้เบน
ได้เลยครับ
เบน
เบน
ชลา
มันจะเล่นคำ
ทิศ
ชลา
นิดนึงไง
เบนชลาแล้วก็มองเข็มทิศ
โกงคำ
แคมเทน
ทิศเข็มทิศโอเค เพราะฉะนั้นเราจะเล่นกันดูซิว่าใครจะสามารถตอบได้เล่นเป็นฝั่งฝั่งฝั่งที่มีคะแนนนำได้เล่นก่อนฝั่งคุณแบงค์ครับ
เราคะแนนนำอยู่เหรอ
พวกคุณพวกคุณช่วยกันได้เลยนะช่วยกันได้เลยภาพขึ้นมาปุ๊บคุณตะโกนมาเอาให้ถูกให้ได้
ครับ
พร้อม เตรียมตัว คนนี้ใคร
เจ เจหนุ่ย
ดีเจ
เจหนุ่ย
ดีเจ
เจ
คนแรกใคร
พี่พี่ดีดีดีเจหนุ่ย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 
ดีเจนุ้ยถูกต้องดูภาพเฉลยดีเจนุ้ยดี
ดีเจโอ
ดีนะ
เจนุ้ย คนต่อไป
หมอนก้าน ก้านอะไรวะน่ะ เฮ้ยไม่คิดอะไรกันหน่อยเหรอ
กุหลาบ กุหลาบ
การกล้องอะไรกล้อง
นี่อะไรนี่นี่เป็นโรงหนังใช่ไหม
กล้องเหรอหรือกองอะ
ไม่ใช่
เป็นหนังหนังหนังกลางแปลง
หนังกลางแปลง
เออ
นั่นอะไรเบาะเป็นอะไรเบาะมันดูอะไร
นุ่ม
นุ่ม
นุ่มนุ่ม นุ่มนุ่มอะไร
หนุ่มกรรชัย
หนุ่มกัญชัย
หนุ่มชัย มันชัยตรงไหนวะ
หนุ่มกัญชัย
มันชัยฉาย
การชาย
ฉาย
หนุ่มกัญ
การ
เอ้า
มึงสองแล้วเหรอเนี่ย
ชัย
เฮ้ยนี่ก็เก่งเหมือนกันนะ
อันนี้ใครอันนี้ใคร
แบงค์
เออ
อันแรกอันแรกทำอะไรอยู่
แบงค์แบงค์ แบงค์
ไม่ใช่แบงค์
จ่ายจ่ายไทยโทสมิธ
จ่ายไทยทศมิตรถูกต้อง
จ่ายถ่ายทอด ถ่ายทอดสมิธจ่ายถ่ายทอดสมิธ
จ่ายถ่ายทอด
ใจ
อ๋อโอเค
ไทยทอสแม่
เฮ้ยเราเล่นต่อดีกว่า
เข้าใจแล้วนะอันนี้ใคร
โอเค
ลาก
ขิงเอ้ยสมสม
สมลาก
สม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 ลาก
สมรักคำสิง
สมรักคำสิง
สมลากคำสิง อัจฉริยะ
สมลากข้ามสิง
ต่อต่อ
เก่งว่ะ
แค่
ฮะ
หมา
หมาทำอะไรอยู่
เห่าเห่าซาร่า
หมาเห่าพี่ตอง
หมามันเวลามันกลัวมันทำอะไร
คู
คู
ครูสลา
คูสลา
เอ้า มาไงวะ
หมาคูซาร่าคูสลาเก่งมาก
มึงรู้ได้ไงอ่ะ
เออ
กูซาร่า
อะไร
กูซาร่า
เก่งมาก
ตัด
ยังไม่จบเกมเล่นก่อน
กรุณาไปชั้นหนึ่ง
ไปชั้นหนึ่งไปชั้นหนึ่ง
กรุณาไปชั้นหนึ่งนะคะปึ๊บเขาทำอะไรอยู่
เชิญ
เชิญ
เชิญอะไร
เฉินหลงเฉินหลงเฉินหลง
เชิญลง
โอ้ยดีใจ หวยหวยหวยไล่
หัวไหล่ไม่ใช่
กองหวยไล่
กองห้วยไร่กองห้วยไร่
กล้องห้วยไล่เออเฮ้ยเก่งว่ะ
กองหวย
กองหัว
กองหวยแล้วก็ไหล
ต้องต้องเอาวรรณยุกต์ออกกันแล้วรีวรรณยุกต์ใหม่
โอ้ย ลี่ไข่ลี่ไข่ฮะ
ไคลี่
หมาทำอะไร หมาทำอะไร
ไคลี่
ไคลี่
ไข่ลี่หอน
มาหอน
บู
ไค
หอนแล้วไงต่อ
ไคลี่หอนไคลี่ไม่ยอมโหยากกว่านี้
อันนี้ยาก
ยากเกินคุณฝรั่ง
ไคลี่อะไรอ่ะ
ไข่
ไคลี่
หมาหมาลี่หอหน้า
ไข่
อ๋อ
ไข่หมาลี่
ลี่
อันนี้ยากอันนี้ยาก
เอาไปเถอะ
เอาเลย
มาก
ยากจัด
อันนี้ลึกยากยาก
หวนนะครับทีมงานครับหวนอ่านว่าฮอนกฮูกวอแหวนนอนหนูไม่ใช่หอนไม่ใช่มาโอ้โหช่วยเอาคำใกล้เยอะกว่านี้อีก
เราก็ไปหออย่างเดียวเลย
เออ
นิดนึงนะครับคุณฝรั่ง
อุ้ยคะแนนหนึ่งก็เอาโคตรจริงจังเลยว่ะ
ฮอนน่ะ
เฮ้ยแต่คุณได้เยอะแล้วตะเกีย
เอาสิเอาเดี๋ยวให้สองพัน
แต่โจอี้ตอบได้เยอะมาก
สองพัน
เฮ้ยอาชีพแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะคุยกับใครอ่ะ
เฮ้ย ตอน
คุยกับใครอ่ะ
ตอนแรกเราเล่นกันได้พันห้าตอนนี้สองพันแล้วสองพันสองพันสองพันสวัสดีครับคุณผู้ชมครับโอ้โหวันนี้สนุกมาก
สองพัน สองพัน
อันนี้อันนี้พอได้ปุ๊บภูมิใจภูมิใจมากให้รู้ไว้ได้
คุ้มจัด เอามาคุ้มจัด
สองพัน
ไปเจ็ดคะแนนบวกกับอีกเก้านะครับเป็นสิบหกคะแนน
เก่งเก่งเก่งมันต้องหัวไวนิดนึงเนาะ
อ่ะพวกคุณบ้างแล้วนะครับเล่นกันเป็นทีมครับถ้าพร้อมแล้วคนนี้คือใคร
อิง
เพ
อิงเพ
อิงแล้วข้างบนนั้นคืออะไร
เพดานนะอิงฟ้าอิงฟ้าวลาฮะ
เพดานอิงฟ้าวราค่ะ อิงฟ้าวราค่ะ
โอเค อิงฟ้าวราหะได้ไป
อ่า
เข็น
เข็นเข็นพลู
เคนภูมิภูมิ
เคนภูมิภูมิ เห็นพลูภูมิ คนต่อไป
อ่อมเหรอคะอ่อม
อ่อม
อ่อมอะไร อ่อมนั่นทำอะไรกันอยู่
อ่อมผัก
อ่อมสู้
อ่อมสู้สู้อะไร
อ่อมสุชาอ่อม
ออมสุชา
อ่อมสุชา
สุชา โอ้ยยาก
ยากยาก
เฮ้ยมีตาเล่นดิมีตาเล่นดิ
ยาก
อิงฟ้าวราหะหนูตอบ
อันนี้ใคร
มาผ่านไปแล้ว
อันนี้ง่าย
ครีม
คิม
คิมคิมเบอร์รี่
คิมเบอร์รี่
คิมเบอร์รี่
อ๋อเบอร์รี่
คิมเบอร์รี่ อันนี้ใคร
ขาไก่
วง วงอะไรอ่ะ ไก่
วงวงไว้อยู่ตรงไหนของไก่ครับ
ขา
ขาปีก
ปีก
ไม่ใช่ตรงนั้นเขาเรียกอะไร
ปีกบนตูด
ไม่ใช่ตรงเนี้ยเขาเรียกอะไร
ไม่ น่องครับ
น่อง
น่อง
น่องฝั่งไหน
น้อง
น่องซ้าย
น้องซ้าย
น้องชายคุณแม่ขอร้อง
เอ
น้องซ้ายคุณแม่ขอร้อง
อ นี่ไงได้แล้วได้แล้ว คุณต้องใส่มาอีกแล้วนะ
อุ้ยเก่งมากอ่ะ
เทปแรกก็มี
อันนี้ใคร
อเล็ก
ตาเดียวอเล็กอเล็กเลนเดียว
อเล็กอะไร อเล็กเลนเดียว มีเลนเดียวนี่ไง
โอ้โห
มาแบบงงๆ
มีเลนเดียว
อ๋อเพราะทุกคนสองเลน
อันนี้ใคร
ปลา
ปาลินปาลิน
ปลาลิ้นหมา
หมากปาลินเหรอคะ
ปาลิน
มาร์คปลิน
มาก
อ๋อมาร์คปลา
ปาลินใช่
อ๋อมาร์คปลาแล้วก็ลิ้น
เออไม่รู้ว่าพูดไปก่อนพูดไปก่อนเดี๋ยวมันถูกเองพูดไปก่อน
พูดไปก่อนนี่ใคร
เก่งว่ะ เบนอีกแล้ว เบนพชี
เบนพรชิตา
เบนพรชิตาถูกต้อง
ไม่พอชิตา
เบน
เก่งเก่ง
ไปไปเลย
นี่พรชิตาถูกต้องครับ
เด๋อ
พี่เด๋อทำอะไร
พี่เดอะแลบ
พี่เด๋อแลบลิ้น
เดอะแลบ
เวลาแต่งเป็นผีเขาทำอะไรกัน
เดอะแลบฮอลลีวูด
หลอก
หลอก
เดอะล็อกเหรอคะ
เดอะล็อกครับผม
เดอะล็อก โอ้ยเดอะล็อกโอ้โห
เดอะหลอก
เก่งมากเก่งมาก
บิดคำสุดๆไปเลย
บูม บูมป่า บูมสน
บูม บูมป่าอะไร
บูม
บูมปนัดบูมปนัดดา
บูม
บูมปนัดดา
คืออะไรอ่ะ
บูมปนัดดา
อ๋อ
นัดดานัดดาตอนเก้าโมงไงนัดดา
อันนี้ใครครับ
ชี้ขวาชี้
จักกะจัก
ชี้ขวา
ตอบให้ได้อันนี้ต้องตอบให้ได้
จักรราศีหมู
เขาได้เยอะกว่าเราครับ
ดวง
นี่อะไร
ดวงกมล
ดวง
อันนี้เป็นดวงนักกษัตริย์
ปีนัก
ครับ
เออ
ดวง
ดวงฤทัย
แล้วนู่นน่ะนู่น
ดวงตาตุง
ดวงดวงหมู ดวงหมู
เอ้าเฉลยเลยดีกว่าครับว่าใครครับดาราคนนี้
ครับ
ฮะ
ฮะ
นู่นกุล
อันนี้
อันนี้ยากอันนี้ยากยาก
คิดไม่ถึงคิดไม่ถึง
ไม่มีใครคิดด้วย
อาจารย์ไข่
ไม่มีใครคิดได้
คุณ
ไม่ต้องฉลูขานเถาะอะไรเงี้ยมันต้อง
อันนี้ยิ่งกว่าอาจารย์ไข่เรา
อาจารย์ไข่เราก็ยาก
นนกุล
นู่น
โอ้โห
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการคิดเกมนะครับ เผื่อใครจะมาว่าไปนะครับฝั่งนี้ได้ไปเจ็ดแต่ฝั่งนี้ได้ไปสิบครับผม วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมาฝากจากนมดัชมิลครับอยากจะชวนคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆนะครับมาเล่นสนุกผ่านเว็บไซต์ ดัชมิล โกรทพอร์เทรต ดอท คอม ครับถ้าอยากรู้ว่าลูกของเราจะเติบโตมากขึ้นแค่ไหนได้เห็นภาพตัวเองในอนาคตยังไงกิจกรรมนี้จะดีขนาดไหนนะครับเรามีให้ไปติดตามกันครับและเข้าไปเล่นกันเยอะๆนะครับ
เบนว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ทุกคนมักจะถามตัวเองบ่อยๆว่าเราดูแลลูกดีหรือยังเขาโตสมวัยหรือเปล่าแล้วเราต้องทำอะไรต้องดูแลตรงไหนเพื่อให้เขาเติบโตมาให้ดีที่สุด ดีมากๆเลยค่ะที่ตอนนี้นมดัชมิลเขาสร้าง microsite สำหรับการประเมินการเติบโตขึ้นมาโดยเราแค่เข้าไปที่ ดัชมิล โกรท พอร์เทรต ดอท คอม ใส่ข้อมูลเบื้องต้นของเราส่วนสูงของพ่อแม่ข้อมูลการกินและการพักผ่อนอัปโหลดรูปถ่ายแล้วหลังจากนั้นเว็บก็จะประมวลผลว่าในอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยเราจะมีโอกาสสูงขึ้นได้อีกกี่เปอร์เซ็นต์ตัว microsite ใช้งานง่ายมากลูกๆเราก็เล่นเองได้ค่ะเบนนะชอบฟังก์ชันสุดท้ายมากๆเลยที่ เอ ไอ จะ gen รูปให้เราเห็นภาพการเติบโตของลูกในอนาคตเอาไปแชร์ต่อให้เพื่อนสนุกกันเลยนะคะลองเข้าไปเล่นกันดูค่ะ
อร่อย ก็สำหรับเกมซุปตามาเป็นภาพนะคะ ทีมเราก็พลิกชนะมาได้เนี่ยมีอะไรที่มันยากกว่านี้ไหมคะพี่ทีมงานขอมาหน่อยสำหรับเกมนี้เนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะนำคะแนนไปนิดหน่อยเท่านั้น แต่ว่าเกมหน้านะคะ เตือนพี่แบงค์ไว้เลยว่าอาจจะต้องวิ่งตามเยอะนิดนึงนะ เพราะว่าหนูอ่ะจะทิ้งห่างคะแนนไปเยอะแน่นอนค่ะ
ยี่สิบ ประเทศที่ติดอันดับโลกในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงก็คือ
บราซิลค่ะ
บราซิล
ไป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 
ถูกต้องปาโยนให้ลงครับ อุ้ยนิดเดียว
ไทยแลนด์ค่ะ
ไทยแลนด์